สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมมีอะไรนะเนี่ยผัด
ผัดกะเพราคะน้าหมูกรอบ
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้นะวันนี้ผัดเองเลยครับคุณผู้ชมถาดใหญ่ๆหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับคุณผู้ชมจะใจสะใจเลยครับผม
สะใจเร็วเนี่ย
<laughs> พูดไม่ชัดเลยนะนั่นแหละมา พูดมาเสร็จไปแล้วผมจัดคุณผู้ชมวันนี้ผมซื้อหมูกรอบมาชิ้นใหญ่แล้วก็มาผัดกะเพรานะครับผมใส่คะน้าไปด้วยนะฮะใส่น้ำมันหอยแบบเยิ้มๆเข้มข้นเข้มข้นนะคุณผู้ชม
อืม อร่อยมาก พริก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 
สุดยอดละ
แล้วช้อนเอามาทำไม เอากินแบบคนสมัยก่อนเลยเนาะ
มาครับคุณผู้ชม
อืม
มากินข้าวด้วยกันครับผม
อืมอืม อืมอร่อย
เนี่ย นนท์บอกว่าคะน้าจะไม่สุก
อืม
พอดีเลยเห็นไหม
ผมเป็นคนที่กลัวคะน้าเพราะเวลาไม่สุกมันจะเหม็นเขียว
ไม่เหม็นเกี่ยวเพราะว่าทาโคโลนแล้ว <laughs> หยอกหยอก
เยี่ยม
นะครับคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกัน อร่อยมาก
ไปมือ
ขอได้ใช้มือครับคุณผู้ชม
อืม
ช้อนมัน เดี๋ยวหมูมันชิ้นใหญ่มันจะตก
มันกินอร่อยด้วยแหละใช้มือ ขอเอาเสือมาให้ ไม่ได้เปิดมือมานานแล้วผมอะ นี่
กินข้าวกับมืออร่อยมากนะทุกคน วันนี้ รสชาติเป็นไงครับผมคะน้าหมูกรอบพี่
เยี่ยม
สุดยอดใช่ไหม ทำขายได้ ไหมอย่างเงี้ยรสชาตินี้
ได้ได้ได้ แต่ อย่าไปหาขายชิ้นอย่างนี้
เอามา
ขาดทุนนะซื้อเยอะๆ
คืนกำไรให้ลูกค้า
ผมกินประจำคุณผู้ชมถ้ามีร้านอย่างนี้นะ
เหรอ
จริงมากินทุกวันเลย
นอนตักข้าวคุณผู้ชมเต็มถ้วยผมเลย
ก็อยากให้พี่เกมกินเยอะๆถ้าเห็นผอมช่วงเนี้ย อร่อย
น้ำอยู่ข้างหน้านะเอามาราดข้าวได้นี่คุณผู้ชม นี่มีคะน้านะครับผม น้ำอยู่ข้างหน้าราดข้าวอร่อยเลยนะ ราดข้าวสวย แมลงวัน ตัวเดียวเนี่ย หมูมันไม่เยอะ
มันมีเทคนิคการใช้มือนะพี่เกมเวลากินนะเนาะ บางคนกินข้าวกับมือไม่เป็นนะผมเคยเห็นเพื่อนผมกินข้าวกับมือไม่เป็น กำมาแล้วมันเละ <laughs>
สมัยก่อนก็ใช้มือแหละ
คะน้าสุก
สุกสิ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
มันไม่โดนสแตนเลสนะพี่เกมอร่อย กินกับมือ
อร่อยคุณผู้ชม หมูสามชั้นอ่ะ หนังไม่กรอบแล้วอ่ะ
มันนุ่มไปแล้ว
<laughs> แต่บางชิ้นก็มันเยอะเหมือนกัน ลืมแตงลืมผักเลยทุกคน ไม่ได้มีน้ำพริกน้ำปลา <laughs> ทำไม่ทันหิวข้าวจัด
โอ้โหกินเยอะมากเลย
ขนาดเจ็บเหงือกนะคุณผู้ชม เหงือกถลอก ตักข้าวอย่าไปตักให้ ตักถ้าเจาะมันจะดัง มันกระทบกับจานกับถ้วย เผ็ดพอดีไหม
พอดีพอดีแล้วเผ็ดตัวนี้ก็กินไม่อร่อยอ่ะ มันเผ็ดเกิน
หมู
นี่ไงพี่เกม อยากกินเผ็ดอ่ะนี่นี่นี่
บางที่เขาใช้พริกอันนี้พริกแห้งในการผัด เดี๋ยวนี้เราใช้พริกสด พริกแดง
มันติดแล้วเนาะพริกแห้ง
พริกแห้งอร่อยนะคุณผู้ชม
หอมกว่าผมว่า
เผ็ดเหมือนกันอ่ะ หมูยอง เจ๊หมด
ไปเรื่อยๆมาแล้ว มันทำพวกมันมาแล้ว
คะน้าหมูกรอบ คะน้าก็กรอบ อยากกินราดหน้านะเห็นคะน้าแล้วอะ นึกถึงราดหน้าอะ
เออ
บรรยากาศบดครึ้มๆคุณผู้ชมหนาว
แม่ก็ข้าวเหนียว คำสุดท้าย
ทำมาเยอะมากทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ